อ๋อผมก็นึกว่าเป็นช่อดอกไม้ท่านผู้มีเกียรติเป็นผักกูดครับ ขอบคุณมากนะลูกขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ โอ้ เมี่ยงคำลำพญาที่ไหนเอ่ย นครปฐม ขอบคุณมากครับนครปฐมของนครปฐม ใบชาพลูขออนุญาตกูก็ได้รางวัลแปลกๆเหมือนกันนะเนี่ย ขอบคุณครับขายเมี่ยงคำแต่แต่งตัวเป็นแมวนะ โอ้กะเหลี่ยงขอโทษทีครับกะเหลี่ยงครับขอบพระคุณมากนะครับ โอ้ย นี่แหละครับ ขอบคุณมากครับ ผมดีใจเวลามางานเนี่ยผมได้รางวัลแบบนี้ผมดีใจมากคือฝากนี่ถ้าเป็นเวทีภาคกลางกรีดนิ้วอย่างนี้ ชัยยายังไม่ได้ร้องเลยมาข้างละ70,000ละ เอกชัยร้องไปเลยให้สุดยอดเลยอย่างดีก็ข้าวหลามแล้วก็หนมจาก2 ถุงพุ่มโชกุล แล้วดีใจนะขอบใจมากนะลูกซื้อจากที่ไหนเอ่ย ตลาดแถวบ้าน ที่ไหนนะลูกนนทบุรีมาไกลมากขอบคุณมากนะลูกน่าจะดูกันมานานแล้วแหละใช่ไหม ขอบพระคุณมากลูกดูตั้งแต่ป๋าหล่อๆเลยจนป๋า ตั้งแต่เด็กๆแต่ป๋าตอนนี้ก็ยังหล่อเหรอ เอ็งพูดถูกใจเขามากอีโน่ เราก็ไปตามวัยอะเนาะตอนนี้ผมก็61ย่าง62แล้วครับผมเชื่อว่าตรงนี้ น่าจะผมแก่กว่าหลายๆคนแล้วนกยกเว้นคุณพ่อเนาะคุณพ่ออายุเท่าไหร่แล้วครับ71 70 77โอ้สาธุพ่อยังแข็งแรงมากเลย70กว่าคือเรื่องราวแบบนี้นะฮะเรื่องอายุเนี่ยบางทีบางคนก็ออกกำลังกายเยอะๆแต่ก็มันก็แล้วแต่ร่างกายข้างในเนาะแต่ละคนว่ากันไม่ได้ถ้าไม่เป็นโรคอะไรก็ถือว่าสุดยอดขอให้ทุกท่านไม่มีโรคภัยไข้เจ็บขอให้ทุกท่านมีแต่พลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ขอให้ทุกท่านหาเงินหาทองให้คล่องคล่องร่ำรวยยิ่งยิ่งปลอดภัยทุกก้าวย่างเดินทุกคนนะครับ นี่ดูได้แต่ละคนยกมือสาธุพร้อมกันหมดเลย อะไรครับเนี่ย จากกอมุ้ยนะครับอันนี้พี่น้องครับเป็นตะกร้าเชือกกล้วยทำโดยเชือกกล้วยนะครับ จริงไหมอ่ะ เชือกกล้วยนะฮะปกติแล้วเชือกกล้วยเราเอาไว้รัดงูเหลือมอย่างเดียวนะ ตอนนี้ทำมันเป็นอยู่ตรงไหนเอ่ยร้าน นะฮะแวะไปได้ของกอมุ้ย ของกอมุ้ยพี่น้องกอมุ้ยร้อยแดงร้อยพุทธเลยของกอมุ้ยนะ นี่ของกอมุ้ยสำเนียงครับพอถ่ายรูปได้ครับ บางคนมาถ่ายรูปปรับกลองหน้าก็ไม่เป็นทีไม่รู้ถ่ายไปติดตาหน้านู่นกันแล้วพอถ่ายแล้วนะครับด้วยความที่ตกใจและแม่นคืนนะครับนะอ่ะเด็กๆครบเพียงเรียบร้อยแล้วต่อไปเป็นเมดเล่ร้องเพลงให้ท่านได้ฟังเต้นกันแบบเยอะๆเลย